ธรรมสวัสดีค่ะ ขณะที่นั่งรับเพลเนี่ยนะคะ ก็จะสัมผัสถึง กลิ่นของใบมะกรูดในผัดที่แม่กำลังรับอะฮะ ตรงนี้นะคะ สะท้อนว่าใบมะกรูด ที่อยู่ในจานอาหารแม่เนี่ยค่ะ มันเหมือนความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของใบมะกรูดอะฮะ ทางโลกเรียกเป้าประโยชน์คือกลิ่นหอม นะฮะ แต่แม่เอามา สะท้อนย้อนเป็นว่าใบมะกรูดอุปมาเหมือนความมีความคิด ความเห็น ที่เป็นตัวตนของเราอะฮะ เป็นเอกลักษณ์ว่าฉันเป็นคนนิสัยอย่างนี้นะ มี การแสดงออกแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเทียบกันกับอยู่ณจุดหนึ่งแม่เคยหั่นใบมะกรูดให้กับ ท่านที่กำลังปรุงอาหารนะคะแม่ก็หั่นละเอียดมากเลยนะ เป็นเส้นแทบจะไม่รู้ว่าเป็นเส้นใบมะกรูดอะนะคะ แล้วก็เอาไปปรุงอาหารนะ ปรากฏว่า ไม่มีคำว่ากลิ่นใบมะกรูดเลยอะนะคะงั้นการที่เราจะลด อัตตาตัวตนของเรา ซึ่งมันเป็นเหตุ แห่งความทุกข์ที่เรายึดว่าเป็นเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราอะ เอาจากเหตุการณ์ลักษณะนี้มาสอนเราอะ ว่าเรายังจะเป็นยังไงดีอะมันเหมือนกับ ใช้ชีวิตที่เหลือแบบมีทางเลือกขึ้นน่ะ เพราะการที่เราเอาใบมะกรูดที่หั่นเล็กๆเนี่ย แทรกอยู่กับ รสต่างๆอ่ะ เหมือนก็เป็นมิตรน่ะ เป็นมิตรกับทุกอย่างในจานอาหารนั้นนะคะ วันนี้ก็ ขอให้พวกเราที่ฟังอยู่เนี่ย รู้ว่า สื่อที่เรากำลังเผชิญเนี่ยมันมาได้จากความรู้สึกไง เพราะแม่รู้สึกในการที่แม่กำลังรับอาหารอยู่อะค่ะนะคะ ก็เอาประโยชน์จากตรงนี้เพื่อเทียบเคียงระหว่าง การลด ความเป็นตัวตน และมันมีผลต่อจิตใจเราอย่างไรนะคะ ค่ะ กับการที่มีตัวตน แล้วมันไม่พ้นทุกข์อะจากการยึดที่ว่าเรามีเราเนี่ย มีตัวเรา มีความคิดเรา ความเห็นเราในเรื่อง โลกโลกที่เกี่ยวโยงกันกับเหตุการณ์อื่นนะคะ แบ่งปันแค่นี้นะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ